อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนายธาริตเพ็งดิตเปิดเผยผลการชันสูตรศพช่างภาพญี่ปุ่นว่าพลตำรวจโทอัมพรจารุจินดาผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชยืนยันนักข่าวญี่ปุ่นเสียชีวิตจากอาวุธสงครามปืนอากา AK47 ซึ่งกองทัพยืนยันว่าไม่ได้นำออกมาใช้ในการควบคุมและกระชับพื้นที่ขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์สสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยออกมาโต้ว่า
การบิดเบือนสำนวนสอบสวนจาก DSI นั้น ขอให้นายธาริตไปถามผู้บัญชาการทหารบกว่า กองพันทหารราบที่2ศูนย์การทหารค่ายธนรัฐ หน่วยการศึกษากองทัพบกโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนทหารราบโรงเรียนศูนย์สงครามพิเศษ หน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ หน่วยรบในกองทัพบก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกองพลทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์วิภาวดีเนี่ยนะครับมีหน่วยทหารสังกัด3หน่วยราบ11คือร11ร1ร31ล้วนแต่มีปืนอาก้าประจำการทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการแสดงความโง่ออกมาว่า กองทัพไม่มีปืนอาก้าประจำการนั้นเป็นความโง่ที่ไม่ควรจะให้อภัย
ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าทำไมแกนนำเสื้อแดงจึงพยายามเน้นเรื่องนักข่าวต่างชาติเสียชีวิตในความจริงแล้วหากจะแยกแยะผู้ที่เสียชีวิต 91 ศพจะเป็นเสื้อแดงเท่าไหร่เจ้าหน้าที่ของรัฐเท่าไหร่นักข่าวและประชาชนทั่วไปเท่าไหร่
อาจารย์ครับใครโง่หรือแกล้งโง่กันแน่
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาร้อยเรียงกันดูว่า ต้นเหตุของการก่อการจลาจลในบ้านเมือง
ครับ
มันเป็นเรื่องของการพยายามวางแผนเพื่อก่อการร้ายเพื่อก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แล้วเมื่อสงกรานต์ปี 52 จำได้ไหม
จำได้ครับอาจารย์
เขาพยายามโอ้
โอ้โห
ยหาหน้าดูเลย
ครับ
หวังจะได้เอาคนตายเนี่ยมาปลุกระดมใช่ไหม
ใช่ครับ
และพอปี
ครับ
53 ก็พยายามจะสร้างกระแส ให้ต่างชาติเนี่ยเกลียดชังประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
จึงเอาพยายามจะเอาศพของญี่ปุ่นที่เป็นช่างภาพรอยเตอร์เนี่ยเหมือนกับเอาศพเนี่ยมาแห่ประจานใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับนะฮะ แล้วก็จตุพรนี่ก็เหมือนกับมันเป็นเรื่อง ระดับประเทศอาจารย์แค่นักข่าวตายเนี่ยเพื่อให้ชาวต่างประเทศเนี่ยได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันสาหัสสากรรจ์กันเหลือเกิน
แต่ในข้อเท็จจริงอาจารย์ก็ติดตามข่าวมาโดยตลอดใช่ไหม
ครับ
ว่าทหารและกองทัพเนี่ยเขายืนยันตลอดว่า เขาไม่ได้เอาอาวุธสงครามเนี่ยมาใช้ในการปฏิบัติการ แต่จตุพร พยายามจะบิดเบือนประเด็นใช่ไหม
ครับพยายามบอกว่าอ้าวหน่วยนั้นก็มีอาก้าหน่วยนี้ก็มีอาก้าหน่วยนู้นหน่วยนี้เยอะแยะไปหมดเลย
และอาจารย์คิดว่าทหารตามที่จตุพรพูดว่าหน่วยต่างๆพวกนี้มีอาก้าเนี่ยจริงไหม
ก็มีจริงอาจารย์
ถ้าฟังเผินๆเนี่ย
โอ้
ก็ดูเหมือนกับว่า ทหารก็ดีทางการก็ดีพูดเท็จหมดเพราะหน่วยงานพวกนี้มี แต่เขาไม่ได้ออกมาบอกว่ามันไม่มีเขาบอกว่าการปฏิบัติการเขาไม่ได้เอาอาก้ามาใช้
ครับ
และอาจารย์ตั้งแต่ต้นเขาบอกตั้งแต่ก่อนในการที่จะเกิดเหตุด้วยใช่ไหม
เขาประกาศชัดเลยเสไก่อูบอกว่าในการปฏิบัติการครั้งนี้จะใช้อาวุธแบบไหนอย่างไรปฏิบัติการอย่างไรมีมาตรการ1 2 3 4เขาบอกไว้ชัดเจนเลย เขาไม่เคยบอกเลยว่าผมจะเอาอาก้ามาใช้นะ
แล้วทำไมจตุพรพยายามยัดเยียดว่าทหารจึงเป็นทหารฆ่าช่างภาพชาวญี่ปุ่น
ก็เพื่อจะให้โอ้โหชาวโลกได้เห็นว่าทหารเนี่ยมันเข่นฆ่าประชาชนยังไงอาจารย์ยิ่งไปกว่านั้นนะ พยายามจะเอาผบ.ทบ.อดีตผบ.ทบ. 3 คนเนี่ยมารับประกันว่ารู้นะในกองทัพเนี่ยที่ไหนที่ไหนใช้ปืนอาก้า
และทำไมคนอย่างผู้บัญชาการทหารบกที่เป็นอดีตอยู่กับเพื่อไทยตั้งหลายคนเนี่ย ทำไมถึงยอมให้จตุพรบิดประเด็นเอามาเล่นอย่างนี้กองทัพเสียหายไหม
เสียหายแน่นอนอาจารย์ครับผมว่าการเพิกเฉยเนี่ยเหมือนการยอมรับนะ เป็นการทำลายกองทัพไปในตัวด้วยทีเดียวเชียวแหละ
อาจารย์ครับจริงๆแล้วเนี่ย ทหารเขาจะยิงนักข่าวญี่ปุ่นไปทำไมและในขณะเดียวกัน ผมก็คิดว่าเสื้อแดงก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิง นักข่าวญี่ปุ่นใช่ไหม
ยังนึกไม่ออกเลยว่ายิงไปแล้วได้ประโยชน์อะไร
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักข่าวทุกคนเนี่ย พอมันมีข่าวเกิดขึ้นก็อยากจะได้ข่าวได้ ลั่นชัตเตอร์เพื่อที่จะเอาภาพไปเสนอกับประชาชน
ครับ ครับ
โดยที่ตัวเองก็ไม่ประสีประสายุทธการยุทธศาสตร์เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตกลงมันก็อาจจะโดนเป็นไปได้ไหมว่าจะโดนฝ่ายใด ซึ่ง
ซึ่ง
ทางการเขาบอกแล้วว่าไปโดนเอาปืนร้ายแรงอย่างอาก้า
ครับ
แล้วทำไมจตุพรไปบอกว่าคุณธาริศอะไรนะบิดเบือนสำนวนสอบสวนจาก DSI เนี่ย พูดอย่างนี้มันเป็นการหมิ่นไหม
โอ้โหหมิ่นประมาท DSI โดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิบดีเต็มๆเลย ไปฟังผบ.ทบ.ประยุทธ์จันทร์โอชาพูดหน่อยดีไหมครับอาจารย์
ในประเด็นนี้นะ
ครับผม
อ้าวถ้างั้นไปฟังกัน
ตามไม่ว่าจะเป็นกระสุนใดก็ตามนะแต่เป็นมันไม่ใช่เรื่องที่ทหารจะดีใจหรือเสียใจเพราะเป็นการเสียชีวิตของคนคนหนึ่ง ซึ่งคนที่สูญเสียคือครอบครัวเขาพ่อแม่ลูกเมียเขา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใครจะสูญเสียต่างๆก็เป็นที่น่าเสียใจ ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานกันต่อไป ประเด็นสำคัญคือก็ต้องหาว่าเขาเสียชีวิตจากใครนะครับจากใครเป็นผู้กระทำ ก็อย่าลืมเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่เขาเสียชีวิตด้วยก็ไม่มีใครพูดถึงเลย นะที่ผ่านมามันก็มีทั้งทหารตำรวจที่เสียชีวิตครอบครัวทหารตำรวจก็เสียใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยออกมาเรียกร้องไม่เคยออกมาให้ ว่าจะต้อง ได้คำตอบอย่างโน้นอย่างนี้ใครทำอะไรต่างๆนะให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่เขาด้วย ทุกคนเสียใจหมดนะครับไม่ว่าจะ91ศพทั้งหมดก็เสียใจกับครอบครัวเขาทุกคนไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่ทำให้มันเกิดขึ้นก็ต้องไป แก้ไขแล้วไปสำนึกแล้วก็คราวหน้าอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกแต่ผมถามว่าสังคมใครจะเป็นคนดูแลใครจะเป็นคนรับผิดชอบก็ฝากขอความเป็นธรรมให้กับทหารเจ้าหน้าที่ทหารที่เสียชีวิตด้วยแล้วกันถ้าจะว่ากันเรื่องนี้แล้วก็นะเรื่องเสียชีวิตด้วยการ ถ้าจะเสียชีวิตด้วยการ ในการประท้วงครั้งที่แล้วเนี่ยนะย้อนกลับไปดูผมอยากให้ย้อนกลับลืมหรือยัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบุก โรงพยาบาล จุฬา การเผาสถานที่ราชการ การปิดกั้นการจราจร การลอบยิงทำร้ายเจ้าที่ทหารตำรวจ ไอ้พวกนี้มันหายไปไหนอะ ทำไมมามองกันด้านเดียวว่ามีคนโน้นคนนี้ตายเสียชีวิตจากอาก้าหรือ M16 หรืออะไรต่างๆผมไม่ได้ว่าสอบสวนก็สอบไปนะแต่กรุณาให้ความสำคัญกับทุกๆประเด็นหน่อยนะอย่าเอาเฉพาะประเด็นใดประเด็นหนึ่ง ไม่งั้นประเทศไทยมันก็เสียหายคนทำงานก็หมดกำลังใจ แต่ก็ขอเห็นใจมาในบางครั้งเนี่ยท่านจะเห็นว่าทหารเนี่ยไม่ได้เข้าไป ปฏิบัติต่อ อะไรล่ะกลุ่มผู้ประท้วงโดยตรง ก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ประท้วงจะเข้ามาปฏิบัติต่อทหารทุกครั้งนั่นแหละ นะจะเข้ามาปิดล้อมจะเคลื่อนที่เข้ามาผลักดันฐานทหาร ซึ่งเราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาล ในเรื่องของการปิดล้อมสถานที่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามบานปลายนะ แต่เดียวกันเราก็ถูกประชาชนกลุ่มหนึ่งผมใช้คำว่ากลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่ถูกปลุกปั่นขึ้นมา หรือด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ก็ทำให้มันเกิดความสูญเสียเกิดขึ้น คนไทยปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ยังมองถึงว่า มีสิทธิว่าอะไร หน้าที่ไม่รู้จักอะว่าหน้าที่ของตัวเองมีอะไรผมว่าสมัยนี้มันคงไม่ได้เรียนหน้าที่พลเมืองดีไม่มี วิชาหน้าที่พลเมืองกับวิชา เบญจศีลกับเบญจธรรมศีลธรรมนะไม่ได้เรียนสมัยผมเรียน นะผมรู้อะไรดีอะไรชั่วอะไรที่มันไม่ควรทำอะไรควรทำ นะเขาเรียกเบญจศีลเบญจธรรม ข้อห้ามข้อปฏิบัติ แต่หน้าที่พลเมืองเนี่ยเขาสอนว่าท่านต้องมีหน้าที่ต่อสังคมต่อบ้านเมืองอย่างไร ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างไร นะไม่ใช่เอาแต่สิทธิว่าทำอะไรได้บ้าง ทางนี้มันก็ไม่ได้ครับประเทศอยู่กันไม่ได้หรอกทั่วโลกเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ประเทศไทยประเทศเดียวในโลก นะ จะอดทนไงก็ต้องอดทนอยู่นี่ ก็พูดไปอดทนในสภาเขามีเอกสิทธิ์อยู่ไม่ใช่เหรอ ก็พูดไป แล้วก็ให้สังคมเขาฟังอยู่ทุกวันก็สังคมส่วนใหญ่ผมว่า60กว่าล้านเนี่ย ถ้าเชื่อเขาไม่ทั้งหมดตามนั้นผม ก็เห็นใจประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นผมว่า คนที่ออกมาพูดทุกวันนี้ท่านก็รู้ว่าใคร แล้วก็พูดกลับไปกลับมาพูดวันนี้อย่างวันหน้าอีกอย่างผมว่ามันไม่ใช่อ่ะแล้วถ้าคนอีก60กว่าล้านเชื่อไอ้คนคนนี้พูดแล้วก็ผมว่า ลาออกการเป็นคนไทยดีกว่าผมว่านะให้มันอยู่คนเดียวในโลกนี้ ในประเทศไทยดีแล้ว
เอ๊ะอาจารย์บัญชัยไอ้คนคนนี้เนี่ยที่พลเอกประยุทธ์พูดเนี่ยหมายถึงใครนะ ท่านไม่ได้เอ่ยชื่อใช่ไหม
ไม่ได้เอ่ย
ไอ้คนนี้มันพูดกลับไปกลับมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่อาจารย์ผมเอ๊ะมันใครอ่ะ
อยากรู้เหมือนกันนะ
ผมถามพลเอกประยุทธ์ว่า ถ้าคุณจะระบุว่าหมายถึงนายจตุพรพรหมพันธ์ คุณควรจะนุ่งกางเกงมาบอกผมว่าคนที่ผมพูดถึงคือนายจตุพรพรหมพันธ์ไม่ต้องบอกว่าเขาคนนั้นเขาคนนี้เหมือนกับที่ผมบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณก็ควรจะบอกว่าผมชื่อจตุพรพรหมพันธ์
มีอีกเรื่องหนึ่งไอ้คนนี้มันก็พูดกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ไอ้เรื่อง91ศพ เวลาฟังแล้วนี่คนก็ทั่วไปเหมือนกับว่าโอ้โหมันมีคนตายเยอะ91ศพมาชุมนุมจุถูกเจ้าหน้าที่ปราบปรามตายเยอะ
อภิสิทธิ์เลยเป็นอาชญากรรมเลยเป็นอาชญากร เป็นฆาตกรแผ่นดิน
ก็ นั่นแหละครับ
เป็นทรราชเพราะคนตายตั้ง91คน
แต่แท้ที่จริงแล้วอาจารย์รู้ไหมครับ แยกแยะกันจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเนี่ยตาย15ศพ
โอ้
เสื้อแดงแท้ๆที่มาปฏิบัติการเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนเขากระชับพื้นที่เนี่ยตายไปแค่13ศพ
โอ้
นอกนั้นเป็นประชาชนคนทั่วไปรวมทั้งนักข่าวด้วย
โอ้
อาจารย์จำได้ไหมที่ระเบิดที่สีลม
ครับ
ก็มีคนตาย
แม่ค้าผู้หญิง
เนี่ยมันเกี่ยวอะไรแต่เอาไปเหมารวมกันทั้งหมดว่า91ศพ
อ๋อ
ผมก็อยากจะถามอาจารย์เจิมศักดิ์ครับ ถ้าเสื้อแดงเนี่ยชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ ไม่มีเสื้อดำไม่มีการเผาบ้านเผาเมือง มาถามตรงๆเถอะมันจะมีการตายไหม
มันก็ไม่มีอะสิ ก็เห็นไหมล่ะเสื้อเหลืองเขาชุมนุมเนี่ยไม่เห็นรัฐบาลอภิสิทธิ์เขาไปทำอะไรให้มีคนตายเลย
แล้วก็การกระทำของเขาอาจารย์ถึงขนาดมีการยึดราชประสงค์มีการตั้งป้อมค่ายมีการปฏิบัติการล็อกเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารตรงนั้นตรงนี้โอ้มันใหญ่ครับบ้านครับเมือง
บุกขึ้นโรงพยาบาลจุฬา ปิดกั้นถนนเผายาง
มีศูนย์อะไรเนี่ยมีสอชขึ้นมา
ชาวบ้านเขาแซวกันว่าเป็นศูนย์อยู่เฉย
พอมองแล้วคุณอภิสิทธิ์เหมือนหน่อมแนม
เพราะฉะนั้นมันมีการกดดันประชาชนเขาก็ด่าว่ากันมากมายใช่ไหม
ครับ
ว่า รัฐบาลเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้บ้านเมืองเป็นอัมพาตใช่ไหมครับ
เหมือนกับไม่มีคือไม่มีแปร
ผมละสงสัยนะเป็นประการสุดท้ายว่าที่กรณีฆ่าตัดตอนยาเสพติด 2,800 ศพ กรณีตากใบกือเซะที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้สมัยทักษิณ และฆ่าตัดตอนยาเสพติด 2,000 กว่าศพ รัฐบาลสมชายที่เป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของทักษิณ มีการปราบปรามพันธมิตรเมื่อวันที่ 7 ตุลาปี
ครับ
51 มีคนตายไป2มีคนแขนขาดขาขาด ผมไม่เห็นจตุพรพรหมพันธ์และผมไม่เห็นพรรคเพื่อไทย สนใจอะไรใช่ไหม
สงสัยคนที่ตายหรือคนที่บาดเจ็บพวกนี้ไม่ใช่ประชาชนมั้ง
นั่นน่ะสิเห็นไหมล่ะ เราก็พอจะมองเห็นแล้วล่ะครับว่าจตุพรพรหมพันธ์กับคนพวกนี้เนี่ยเขาสนใจแต่เฉพาะ ปัญหาของพ่อเขาใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่เรื่องของพ่อ ก็ไม่สนใจนะ
ถ้างั้นเราก็คลายปมนี้ไปแล้วนะครับ
ครับ